การใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรผู้สูงอายุเท่านั้น เมื่อได้ตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภท เจ้าหน้าที่จะเรียกบัตรโดยสารของผู้เดินทางและปรับเป็นจำนวน
เราไปเที่ยวกันนะครับทุกคน
Attention please. Passengers are requested to
วันนี้ก็ย่างเต็มเนาะ ย่างเต็มสกายวอล์กด้านหน้าของทุกคนนี่ครับ จะมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวย่านนี้ครับ FC ก็ห้ามเบื่อบ่าวนัทเด้อ ถึงแม้ว่าจะมาหม่องเก่าเนาะ ลำไปลำมาก็ห้ามเบื่อนะครับ ลำไปลำมาแปลว่า ซ้ำไปซ้ำมานะครับ วนไปวนมาเนาะ หม่องเก่าครับ นี่ครับ ช่วงค่ำๆ ยามแลงครับพี่น้อง ในช่วงต้นเดือนกันยายน 2568 ครับ ไป เราไปชมวิวกันนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ FC เด้อ เดี๋ยววันนี้บ่าวนัทจะขอพาทุกคนมาชมวิวเด้อ อยู่ที่สกายวอล์กวันสยามหน้าห้าง MBK นะครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายน 2568 เอ๊ะ แต่วันนี้ฝนตกบ่ครับ โอ้ยเนาะ วันนี้ฝนตกนะครับทุกคน วันนี้ฝนปรอยๆ วันนี้ฝนปรอยๆ สาวหมวยของเราจะมาหรือเปล่าเนาะ วันนี้ฝนตกปรอยๆ โอ้ยเนาะ เป็นตาซังนะพี่น้อง <laughs> มาถ่ายคลิปหน้าฝนนี้ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ โอ้ยเนาะ วันนี้ฝนปรอยๆ สาวหมวยก็ไม่มีแล้วเนาะ <laughs> นี่ด้านซ้ายมือนี่ครับ เป็นหม่องที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปนะครับ แต่วันนี้ฝนปรอยๆ โอ้ยเนาะ วันนี้ฝนปรอยๆ สาวหมวยไม่ค่อยมีนะครับ บางคนเพิ่นก็มาหาชมวิวมาถ่ายรูปครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ฝนปรอยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง งามงามครับ นี่ครับ ป้ายโฆษณาเนาะของห้าง MBK ครับ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาครับ ช่วงเลิกเรียนครับ นี่ งามบ่ งามบ่ โอ้ยเนาะพี่น้อง เป็นตาซังครับ ฝนปรอยๆ ฝนลงเม็ดครับ นี่สวยๆ นะฮะ MBK เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ชอบมากครับ มาถ่ายรูปนะครับ วันนี้ก็กลับมาจากอุบลเนาะกลับมาจากอุบลพาพี่น้องไปเที่ยววัดเที่ยวว่านะครับตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพมหานครเรียบร้อยครับ มาแล้วก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้มาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นมุมกว้างดูเนาะว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงค่ำๆครับขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ นี่ทุกคน งามบองามบออันนี้มุมกว้างนะครับนี่มุมกว้างในช่วงเย็นๆนะครับ แต่ก็ยังแจ่มอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมืดค่ำมุมกว้างในมืดค่ำก็ถือว่ายังแจ่มอยู่นะครับ แต่ด้านตรงข้ามสาวหมวยไม่มีวันนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ สั่งเดสั่งเดฝนเนี่ยครับฝน <laughs> ฝนไปปล่อยสาวหมวยก็สงสัยจะรีบไปแถวพูดครับไปแถวไอคอนสยามเนาะ ไปแถว ล่องเลอนะครับไปล่องเลอครับ นี่ มุมนี้ น่ามาถ่ายรูปมากนะครับทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ครับ ครับเป็นป้ายสีเขียวนะครับ เปิดไฟแล้วก็สวยงามเนาะ เป็นวงกลมครับเป็นสี่แยกเป็นวงกลม โอ้ยวันนี้ด้านนี้ไม่มีสาวมวยเลย หรือว่าเราจะปิดคลิปตรงนี้ครับ <laughs> หรือว่าจะกล่าวลา FC แล้วก็ปิดคลิปปิดกล้องเลย วันนี้ไม่มีสาวหมวยมาเราก็ กล่าวลากันดีกว่ามั้ง <laughs> ช่วงที่ไปเที่ยวอุบลเนาะไปเที่ยวที่โคราชก็ได้ไปหาทำบุญครับได้ไปสะสมบุญสะสมบารมีนี่สาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทยเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาครับตอนนี้ฝนเริ่มซาสาวหมวยก็เริ่มมา <laughs> นี่ครับพี่น้อง ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่วนี่ครับ มุมนี้ครับเป็นมุมที่ นักท่องเที่ยวถ้ามาเมืองไทยเนาะก็ต้องมาเช็คอินครับหลังจากที่ไปเที่ยววัดโพวัดอรุณวัดพระแก้วนะครับ ในช่วงค่ำยามแลงก็ต้องมาตรงนี้ครับครับ ทั้งบ่าวฝรั่งทั้งสาวฝรั่งมาเช็คอินมาถ่ายรูปนะครับ ป้ายกรุงเทพแบงคอกนะครับ ด้านเทิงก็จะเป็น BTS เนาะ ก็ถือว่าสุดยอดไอเดียนะพี่น้องนี่ครับ สร้างทุกมอง สร้างทุกบอร์ดเธอเป็นแลนด์มาร์คครับนี่ค่อยยังชั่วนึกว่าจะได้ปิดคลิปซะแล้ว <laughs> โอ้ยนอนครับ ชุดไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ ชุดไทยก็ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ตรงหน้านี้ก็เป็นชุดนักเรียนครับ นี่ครับ นี่สาวหมวย <laughs> โอ้ยน้องพี่น้อง นี่ครับบางคนก็จะเข้าไปที่ สยามดิสคัฟเวอรี่ด้านนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นทางเสริมสร้างใหม่ เป็นสกายวอล์กนะครับสร้างใหม่เนาะ สร้างเข้าไปห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ไปที่ อาคารสยามปทุมวันเฮาส์ครับ แต่มุมนี้ก็ไม่มีตัวหนังสือมุมนี้ครับมุมนี้ แล้วก็แท่งกทมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวอักษรกทมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ฝนเริ่มซาเนาะฝนเริ่มซาสาวหมวยก็เริ่มมานี่ครับ <laughs> โอ้เนาะซุกเจอซุกเจอนี่ครับ นี่ตรงหน้าของทุกคนนะครับเต็มเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านบนก็เป็น BTS นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านหน้านี้เต็มๆครับ อันนี้ก็เป็นมุมกว้างนะครับ ขอลองมุมแคบเนาะ นี่ ก็ต้องขอเชิญทุกคนเด้อถ้าใครมาย่านนี้เนาะก็ขอเชิญให้มาเช็คอินให้มาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับแท่งกทมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เรามามุมนี้ก่อนตอนนี้ <laughs> สาวจีนกำลังถ่ายรูปครับ ก็ขอถาม FC นะครับชอบมุมแคบหรือว่ามุมกว้างครับ ระหว่างมุมแคบกับมุมกว้างชอบแบบไหนครับอันนี้ มุมแคบครับ1เท่าเนาะถ่ายแบบ1เท่า 1x นะครับ นี่ครับ โอ้โหน่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะ ไปเที่ยววัดก็มีความสุขใจมาตรงนี้ก็มีความสุขใจครับคลิปของบรรณัฐก็จะมีอยู่2ด้านเด้อครับ ด้านวัดด้านว่าเนาะหรือว่าด้านทางธรรม กับด้านแสงสีตึกสูงใหญ่โตก็ด้านทางโลกนะครับก็มี2ด้านครับ นี่ครับ นึกว่าจะได้ปิดคลิปซะแล้วเนาะณวันท้ายคลิปนี้ก็ มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว21,800,000 กว่าคนนะครับ รายได้จากการท่องเที่ยวก็1 ล้านล้านบาทเรียบร้อยครับรายได้จากการท่องเที่ยวของไทยนะครับ คนไทยเฮเนาะแต่ข้างบ้านนี้จ่อยครับข้างบ้านจ่อยนี่ครับสาวหมวยโอ้ยเนาะ <laughs> ปะเราเดินชมต่อเนาะ ขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ เวลาแพนกล้องจะไม่เวียนหัว นี่อันนี้เป็นมุมกว้าง แต่ส่วนตัวของคนถ่ายคลิปนี้ชอบมุมกว้างนะครับชอบมุมกว้างเพราะว่าเวลาเราแพนกล้องซ้ายขวาแล้ว ไม่เวียนหัวหรือว่ามีเวียนหัวเนาะ มีเวียนหัวก็คือไม่เวียนหัวไม่เวียนศีรษะนะครับ โอ้โหวันนี้ถ้าฝนไม่ปล่อยๆนะครับถ้าฝนไม่ปล่อยๆก่อนที่จะมาถ่ายคลิปรับรองว่าตรงนี้เต็มตึ้งอย่างแน่นอน วันนี้ฝนปล่อยๆน่าพาแฟนมาเช็คอินเนาะน่าพาแฟนมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ กลายเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังถ้าเพิ่มมาหรือว่าใครมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาตรงนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับเป็นฝรั่ง ยางเต็มครับฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ ลงไปไหนเอ่ยนี่ครับ นี่เป็นฝรั่งทั้งนั้นเป็นชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ลงไปดันเตอร์ครับเข้าไปที่หอศิลป์เนาะจะลงไปที่หอศิลป์ครับนะครับ ด้านนี้ก็เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับด้านนี้นี่ครับ หอศิลป์บางครั้งก็จะมีงานนะครับบางครั้งก็จะมีงานอย่างเช่นงานพวกศิลปะพวกการแสดงต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปเที่ยวชมได้เด้อครับที่หอศิลป์นี่ครับ โอ้โห งดงามจริงๆ เริ่มค่ำเนาะเริ่มค่ำครับ โอเคครับวันนี้คลิปไม่ยาวเด้อคลิปไม่ยาวคลิปไม่ยาวเพราะว่าฝนปล่อยๆบ่าวนัดก็ไม่อยากออกไปกลางแจ้งมากเดี๋ยวไม้กันสั่นเสียครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้ไม้กันสั่นเนาะในการถ่ายทำครับ นี่ผู้สาวเพิ่นก็มาถ่ายคลิปครับนี่มาตั้งกล้องถ่ายคลิปครับเป็นผู้สาวนะครับ โอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยถ้าวันนี้ถ้าฝนไม่ลงเม็ด รับรองว่าตรงนี้แตกอย่างแน่นอนเต็มคาราเบลนะครับ ไป เรามากล่าวลากันนั่นนี่ครับ นี่ครับพี่น้องมารอบนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ <laughs> มาเซลฟี่มาเช็คอินครับนี่ครับ งามเนาะยิ่งค่ำยิ่งงดงามนะครับทุกคนยิ่งค่ำยิ่งงดงามครับนี่ครับสวยสวยกรุงเทพมหานครครับ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับเมืองที่ไม่เคยหลับไหลกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ MBK Center หรือว่ามาบุญครองนะครับ ช่วงนี้ในกรุงเทพมหานครนี้ไร้ขอทานนะครับ ไม่มีขอทานเขมรเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะไม่มีขอทานเขมรครับตอนนี้ไร้ขอทานอย่างแท้จริงครับ บนสะพานลอยบนสกายวอล์กนี้ไม่มีคนมาขอทานเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้คลิปต่อไปเนาะเอาไว้คลิปต่อไปถ้าฝนไม่ปล่อยๆจะกลับมาใหม่ จะมาถ่ายคลิปแบบหนุ่มตีสาวหมวยเต็มตึ้งนะครับแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า ก่อนมาถ่ายคลิปฝนปล่อยๆนะครับ โอ้โห มาแล้วก็ไม่อยากกล่าวลาไม่อยากปิดคลิปเลย ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาถ่ายรูปนะครับ โอเคนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับชอบมุมกว้างหรือว่าแบบมุมแคบครับ บ๊ายบาย